นะครับ วันนี้มาดูเจ้าลูกชายหน่อย นี่เจ้าชาร์กนะครับ ปล่อยทับตัวเมียนะครับ เมียเป็นลูกเจ้าเดอะฮัก นี่ทำไข่เชื้อขายอยู่นะครับ รอขนเต็มนะครับ ได้มันกันอีกแน่ครับ ปีหน้า ตัวเมียก็อยู่แถวนี้แล้วนะครับ ปล่อยต้องไปหากินแถวนี้แหละ ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนบ้าง อ้ออยู่ในนี้ครับ นี่ นะครับ ลูกเจ้าเดอะฮักทั้งหมดนะครับนี่ แม่พันธุ์คัด จากคู่เกิดที่เตะแล้วนะครับนี่ สวยงามนะครับ เป็นเหยียเขียวๆนะครับ มาดูลูกชายอีกทีหนึ่ง สถิติ4ไฟนะครับ เจ้าชาร์ก สายปอวุฒร้อยนะครับนี่ ไปแล้วเปียวนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ